สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้อง วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยะวิ่งรูดเนาะพี่น้อง ถ้าท่านไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่านขาทุกท่านขามี เอฟ ซี ถามเนาะค่ะว่าอยากเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ ทุกคนช่องข้างล่างใต้คลิปมันจะมีคำว่าขอบคุณนะคะ พี่น้องที่เป็นตัวเอสเหมือนเหมือนกับการส่งดาวนะคะ ทุกคนในในบ้านสีฟ้านะคะ พี่น้องมันสิคือกันนะคะ พี่น้องถ้าพี่น้องอยากเป็นกำลังใจให้ใจก็สามารถกดเข้าไปได้นะคะ พี่น้องคะแล้วแต่แล้วแต่กำลังใจค่ะ พี่น้องแล้วแต่ว่าสิส่งเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะให้ก็ได้บ่ให้ก็ได้ค่ะ พี่น้องคะใจก็ เอฟ ซี ถามมาใจก็บอกนะคะ ทุกคนเผื่อเผื่อท่านอยากเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะพี่น้องก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ค่ะก่อนอื่นเราไปดูวันที่สามก่อนนะคะ ทุกท่านว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่สามนะคะ ใจให้เด่นสองและหนึ่งนะคะ ทุกคนมาหกแปดสองสามหกนะคะ เด่นมาสองเข้าคู่สองแปดแปดสองนะคะ พี่น้องเข้าคู่ที่สอบเดี๋ยวพี่น้องมือนี้นะคะคนเอ่ยมาเด้อเอิ้นกวนให้แอดมินก่อนพี่น้องเอิ้นกวนให้เจ้าของก่อนค่ะพี่น้องค่ะเลขเด่นประจำวันมาไหมเจ็ดหลุดสองมาเด้อพี่น้องมือนี้นะคะ ทุกคน เราไปลุ้นต่อนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคู่ที่จะจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนสถิติงวดล่าสุดมีเข่ามีหลุดคือกันทุกมือเด้อค่ะพี่น้อง เราไปต่อวันที่สี่นะคะ วันที่สี่ถ้า เอฟ ซี ชอบใจก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านได้เลยนะคะ พี่น้องสถิติกับมีเข่ามีหลุดนะจ๊ะวันที่สี่นะคะ จากที่ใจคำนวณได้วันนี้วันอาทิตย์ใจได้อยู่ที่เลขห้าและเลขสี่เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ ทุกคนห้าค่ะห้าหกห้าแปดห้าสามห้าสองนะคะทุกคนสี่ค่ะพี่น้องสี่ห้าสี่หก สี่แปด สี่สองนะคะทุกท่าน วันนี้ไม่ได้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนบ่ได้หนึ่งพี่น้องได้แต่หกนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าเลขหลายตัวจับยากนะคะเดี๋ยวเจจะบอกเผื่อท่านชอบเนาะพี่น้องคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือห้าสี่สี่ห้านะคะสำหรับคู่ที่ใจชอบวันนี้ใจมักสี่แปดแปดสี่ถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้ค่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่เป็นหยังนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะ สำหรับหนึ่งกับหกนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเรามาดูความน่าจะเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเหมือนกับหุ้นที่ใจวางให้เนาะพี่น้องใจจะจับให้ดูนะคะ เช่นเด่นแยกห้าและสี่เด่นประจำวันหนึ่งและหกเป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าหกหกห้านะคะห้าหนึ่งใจไม่ได้จับให้เมื่อนี้ตัวเลขหลายตัวพี่น้อง สี่นะคะสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่หกหกสี่อย่างนี้เป็นต้นนะคะวันนี้ไม่ได้หนึ่งได้แต่หกเนาะค่ะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะกะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องถ้ามักก็ตามได้ถ้าบ่มักก็ผ่านได้ค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังนะคะพี่น้องค่ะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกเมื่อเนาะจ้ะเนาะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขผู้สุขคนด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะ